เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุกสองเดือนกับ Food News
คุณผู้ชมครับตอนนี้คุณผู้ชมกำลังชมรายการระเริงครัวอยู่นะเมื่อครู่นี้ก็คุยกับคุณการไปเยอะแยะเลยนะคุณผู้ชม
ครับผม
ตอนนี้เขากำลังจะเข้าครัวดูซิว่าจะเป็นคนมีเสน่ห์ปลายจวักไหม
อืมเขาบอก
อ่ะผูกผูกให้อาจารย์ด้วย
เขาบอก การทำอาหารนี่ถือว่าเป็นแบบว่าเสน่ห์ที่จะมัดใจคนในครอบครัวใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ไม่รู้สิแต่อาจารย์ก็ทำกับข้าวแบบตั้งใจบ้างไม่ใช่ตั้งใจบ้างเขาก็หลงมาทั้งบ้านทั้งเมืองอ่ะ
ผมก็หลงฮะ
เมนูที่คุณการจะทำวันนี้นะคุณผู้ชมหมี่กรอบผัดไทยคุณผู้ชมไปดูก่อนนะครับว่าเราต้องใช้เครื่องปรุงอะไรบ้าง ตอนนี้อาจารย์อุ่นน้ำมันให้ร้อนอยู่
นะฮะ
ตอนนี้นะไม่ต้องใช้น้ำมันสำหรับทอดโดยเฉพาะเพราะว่าตอนนี้อาจารย์ใช้นิวทริเบรน
โอ้
เอมเมอรัลนี่ทอดก็ได้ผัดก็ได้จะขอบอก
ครับผม
นั่นนี่ก็เลยจัดการอุ่นไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังร้อนอยากจะรู้ว่าน้ำมันร้อนได้ที่ไหมสำหรับหมี่กรอบคุณผู้ชมก็เด็ดชิ้นหนึ่งแล้วก็หย่อน
แล้วถ้าถ้ามันร้อนได้ที่จะเป็นยังไงฮะ
วาย มันก็ฟุบขึ้นมาเลยแต่นี่มันนิ่ง
อ๋อ เนี่ยเริ่มขึ้นมาแล้วครับอาจารย์
แต่ก็เสียเวลาในเส้นด้านเลยเห็นไหม
อ๋อจากนั้นเราอุ่นอีกนิดนึง
ต้อง ลงไปปุ๊บก็ขึ้นพลุบเลยต้องถือว่าใช้ได้นะครับ ทีนี้การน้ำมันพอร้อนแล้วนะอาจารย์ก็จะให้แบ่งหมี่ออกมาหน่อยหนึ่ง
ทำไมต้องแบ่งฮะอาจารย์
คือมันทอดทีนึงเยอะๆมากไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวมันจะพองใช่ไหมฮะ
มันจะล้น ทีนี้ก็นี่คือน้ำส้มสายชู
อ๋อเหรอครับ
เขาต้องพรมเส้นหมี่เล็กน้อย
เป็นเคล็ดลับ
พรมเธอหน่อยหนึ่ง
อือ
อ่ะพรมหน่อยๆไหนลองหย่อนแผ่นแรกลงไปสิ
ใส่ลงไปเลยนะครับ
น้ำมันใส่ไปเลยจ้ะดูซิฟึบไหม
โอ้โห
แล้วเราทัพพีทัพพีสิทัพพี
ทัพพีนะครับ
เดี๋ยวมันจะไหม้
ต้องกลับไหมฮะ
กลับหน่อยกลับหน่อยกลับข้างอ่ะโอเค
โอเค
ระวังจะดำนะ
มีกลิ่นน้ำส้มสายชูขึ้นมาด้วย
นิดนิดเดี๋ยวมันก็จะระเหยไปเอาละพอมันขาวแล้วไม่ถึงกับเหลืองนะใช้ได้ตักซับน้ำมัน
นิดๆนะครับ นะฮะ ก็เอาน้ำมันให้ไปก่อน
อ่ะเดี๋ยวทำอีกสักแผ่นหนึ่งเนาะ
นะครับ
อีกสักแผ่นหนึ่ง
อย่างนี้เราก็ทำเองง่ายๆได้
ทำเองง่ายๆแล้วก็กรอบอยู่ได้นานนะพรมหน่อยไม่ต้องเยอะแล้วกันนะ
นะครับ
พอให้มันนั่นมันจะทำให้หมี่มันฟูฟุบดี
โหมันขึ้นมาง่ายมากฮะ
อ่าโอเคถ้าน้ำมันมันร้อนนะ
อาจารย์แล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ไม่ไม่พรมน้ำส้มสายชูเข้าไปเนี่ย
มันก็จะกระด้าง
มันจะออกมันจะไม่ฟูแบบนี้
ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยได้เห็นไหมฟูสวยแล้วก็เส้นก็กรอบกรอบเลยอุ้ยตายเนี่ยดูสิหักนิดนึงก็กรอบเลย
แต่ว่าฝีมือคนทอดดีครับอาจารย์
อื ม กลิ่นหอมๆทั้งน้ำมันเขาดีนิวทริเบรน
นะฮะ
ไม่มีกลิ่นเลยอ่ะประเดี๋ยวเราขอพัก
อืมไม่มีกลิ่นน้ำมันเลยนะฮะ
ขอพักย้ายหม้อย้ายไหแป๊บนึงนะคุณผู้ชมอ่ะจับตะหลิว
ครับผม
คราวนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะทำให้มันเป็นผัดไทยแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหนึ่ง
นิดหนึ่งนะครับนะฮะ
นิดเดียวนิวทริเบรน
ตอนนี้ก่อนอื่นเราก็ต้องตั้งกระทะให้ร้อนก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่เสร็จแล้วก็กุ้งแห้งเอาใส่ลงไปผัดซะก่อน
นะฮะ
ให้กุ้งแห้งมันเริ่มพองแบบสุกๆหอมๆสักนิดแล้วมันจะมีความกรอบๆ
จริงๆผมผมว่ากุ้งแห้งที่มันทอดมันจะหอมกว่า กุ้งแห้งที่ไม่ทอดใช่ไหม
อ๋อใช่เพราะกุ้งแห้งไม่ทอดมันจะอย่างแบบบางทีมันอาจจะตากแล้วมันอาจจะมีขี้ฝุ่น
อ๋อกลิ่นหืน
มีเอออะไรอย่างนี้แต่พอเราทอดสักนิดหนึ่งแล้วยิ่งถ้าเกิดเอามาซับกระดาษซับมันแล้วก็ไปใส่เตาอบแล้วเก็บไว้ในขวดอุ้ยจะรับประทานอะไรก็เอามาโรยต้มโจ๊กก็เอามาโรยลวกบะหมี่ก็เอามาคลุกมันก็โอเคใช่ไหม
อืม อืม กลิ่นมาแล้วครับอาจารย์
กลิ่นมาแล้วใช่ไหมอ่ะกลิ่นมาแล้วถ้ากลิ่นมาแล้วก็เตรียมอันนี้หนึ่งซอสซอสปรุงผัดไทยโลโบใช้ง่ายมาก
นะฮะ หอม โอ้ เดี๋ยวนี้มันแบบว่าอะไรก็ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยนะฮะ
ใช่ แต่ว่าเราก็ต้องมาพลิกแพลงหน้าตาให้มันดูน่ารับประทานจะมีซองถั่วด้วยเราก็ใส่ถั่วด้วยนะเราเป็นคนชอบ
นะฮะ
ใส่ถั่วลิสง
ถั่วนี้ก็เป็นถั่วที่แบบว่าผ่านกรรมวิธีไม่มีอัลฟาท็อกซิน
ไม่มีสะอาดมาก
นะฮะสะอาดมาก
เนี่ยเห็นไหมเราก็ใส่ถั่วลงไปก่อนเลย
นะฮะ
เสร็จแล้วซองเครื่องปรุงผัดไทยก็จะอยู่ในนี้
เหมือนไฟจะแรง
หาไฟจะแรงเอายกขึ้นมาอ่ะโอเคจ้ะอุ้ยตายเก่งจังเลยรู้จักวิธีที่จะยกขึ้นมาด้วย แล้วใส่เครื่องปรุงผัดไทยลงไป
อันนี้ก็บอกว่า
อ่ะ ผัดให้เข้ากัน
โอ้กลิ่นน้ำมะขามเปียก
อ่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่หมี่ลงไปผัดเลย
นะ
ผัดไปเลย อย่าให้ถึงกับแหลกมากแค่กดๆแล้วโกยข้างล่างขึ้นมา โกย อ่ะโกยไฟอ่อนหน่อยอาจารย์ทำไฟให้อ่อนหน่อย
ก็ต้องคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ใช่เอาโกยขึ้นมา ใส่ถั่วอ่ะใส่เต้าหู้ทอด
จริงเต้าหู้ทอดที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะ
ใส่เนื้อกุ้ง อ่ะคลุกเชงคลุกอย่าอย่าตัดมัน
อันนี้ก็ทรงเครื่อง
โกยโกยโกยข้างโน้นเอาแหละ
เอาจากทางใต้ขึ้นมา อืม
อืมน่าทานนะเห็นนะป่ะ
กินแบบว่าตอนนี้ผมหิวเลยฮะอาจารย์
ผัดไทยผัดไทยเห็นมา
นะเป็นผัดไทย
อากูช่าย
แล้วถ้าหากว่าเราอยากจะทานผัดไทยที่ไม่ใช่เส้นกรอบอาจารย์ก็ใช้สามารถใช้โลโบเครื่องปรุงผัดไทยได้
ใช้แบบนี้ได้เลยถูกต้อง
นะฮะ
ทำกับเส้นเล็กได้เลย
อืม
นี่เหมือนหมี่กรอบไหม
มากนะอาจารย์
ใช่ไหมแต่หน้าตามันรสชาติมันเป็นผัดไทย
เป็นก็คือเป็นผัดไทยมีกับเป็นการประยุกต์รวมกัน
ใช่เห็นไหมแล้วมันก็จะได้รสชาติที่อร่อยชวนรับประทาน มาเราช่วยข้างนี้มันจะแฉะแฉะอยู่เห็นไหม
ก็คลุกให้จนแบบว่าเครื่องปรุงโลโบ
เครื่องปรุงเข้ากัน
เข้ากันแล้วก็ทำให้เส้นขาวๆหายไป
ใช่ เห็นไหมอ่ะการตักใส่นี่เลย หน้าตาดูดีมีสกุลนะ
ใช่ครับอาจารย์
น่าทานเนาะ
คือตอนนี้กลิ่นนี่ทำผมท้องร้องเลยนะ นี่จานนี้ก็แบบว่าแบ่งกันกินได้แบบว่า
อ่ะสำหรับหนึ่งครอบครัวเลยนะ
ทั้งครอบครัวเลยนะฮะ
ซื้อโลโบซองเดียวกับหมี่กรอบแพรเดียวเองใช่ไหม
น่าทานมาก
ช่วยกันแตะ
ขออนุญาต
สวยงาม
อึ๊บโอ้โห
เสร็จแล้วก็ไข่เจียวฝอยโป๊ะหน้าหน่อยหนึ่ง
อืม ได้เลย
เห็นไหมน่ารับประทานมากเลยคุณผู้ชมตำรับนี้ทำไม่ยากนะเพียงแค่ทอดหมี่ต้องมีเทคนิคทำให้หมี่มันกรอบจริงส่วนรสชาติไม่ต้องเติมอะไรเลยเพราะว่าใช้เครื่องปรุงสำเร็จรูปผัดไทยโลโบซองเดียวเท่านั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะเก็บครัวซะก่อนแต่ตอนนี้คุณผู้ชมให้น้องการเขาได้ชิมฝีมือเขาเองก่อนนะคะ
นะฮะ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวชและหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งศักดิ์ฟู้ด ดอท คอม